ช่วยกันจ่ายด้วย
เดี๋ยวปลิวนะเดี๋ยวปลิวนะ
ปิวเลยนะคะ
อ้าวมีอะไรได้อะไรมาเพิ่มคะเนี่ย
ไม่รู้อันเนี้ยเป็น ได้มาจากแฟนคลับตะกี้นี้อ่ะมันน่ารักดีก็เลยเอามาวาง
น่ารัก
เพิ่มสีสันเป็นอะไรใหม่ๆ
นี่เขามาถ่ายรูปน้องเลอากันเหรอคะ น้องอะไรนะ
เล ไลอาป่ะ
น้องเลอา
เลอา
น้องอะไรนะเอวา
เอวา
เออพูดผิด
เอวา
เอวาเนาะ
หมายถึงน้องหมายถึง
น้องเอวา
น้องเสือหรือน้องไดโนเสาร์
น้องเสือ
อ๋อ
น้องเอวาน้องอ๋อถามอันนี้ดีกว่าไปกินโอมากาเสะคนเดียวโดยไม่มีพี่หลิงอร่อยไหมคะ
อุ้ย
ออมาบ่นกับพี่หลิงว่าอิ่มมากไม่ไหวแล้วมันมาแค่ครึ่งทางเองไม่ไหวแล้ว
เราได้ชวนเขาหรือเปล่า
ไม่ได้ชวน
อ้าว
เพราะว่าเขาทำงานฉันรู้ว่าเขาทำงานไงฉันเลย
อ๋
อ๋
ไม่ได้ชวน
อแต่ว่าเล่าให้เขาฟัง
อ
แต่ว่าเล่าให้เขาฟัง
เล่าว่า
เล่าว่าพี่หลิงหลิงวันเนี้ย first time โอมากาเสะ แล้วก็บอกว่า I miss you แล้วก็บอกว่าครึ่งทางแล้วแต่อิ่มไม่ไหวแล้วจะอ้วก
แล้วหลิงตอบว่า
อร่อยไหม
จบ หนักขวาจบ
วันหลังก็ชวนเขาไปกินส
เออิ
ชวนหลายรอบแล้ว
ชวนเขาไปกิน
ชวนหลายรอบใช่ชวนหลายรอบแล้วแต
ชวนหลายรอบแล้ว
แต่ว่าคิวเราไม่ตรงกัน
่
ใช่คิวไม่ตรงกันไงแล้วแต่ละรอบเขามีแค่แบบบางเวลาบางเวลาเราก็ไม่ได้ก็เลยแบบยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเราก็ได้ไปกินข้าวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันอยู่
เออ
ถือว่าได้สร้างความทรงจำดีๆ
แต่ก็คงต้องไม่มีแบบโอมากาเสะด้วยกันสักมื้อแหละ
เออ
เนาะใช่ไหม
จริงค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อืมชวนหลายรอบแล้วอ่ะ อืม
อิ่มแล้วสรุปกินหมดไหมคะ
สรุปกินต้องหมด
หมด
เพราะเราเกรงใจเชฟ
นะไว้วันหลังไปกินกัน
บอกเขาลดข้าวได้ เนาะ
อะไรนะ
เนี่ยถ้ามีหลิงไปหลิงก็จะบอกว่าบอกให้เขาลดข้าวได้จะได้ไม่อิ่มเกินไปอืย่าง
อ๋อ อ ม
ถ้ามีหลิงหลิงก็จะกินแทนน้องเลย
นี้
วันนี้
<laughs>
แกฉันมีเรื่องจะเมา
มันจะแบ่งแล้วมันจะกินยังไงอ่ะแบ่งให้กินกันยังไง
ก็แบบอ้ำอ้ำ
โอ้
ฉันชง
ตาย
เนี่ยอันนี้ก็ชง
เก่งจังเลยอ่ะ
แล้วตายแล้ว
เก่งจังละ คือวันนี้เรื่องมีอยู่ว่าเรากินบะหมี่ด้วยกันในรถใช่ป่ะ
ค่ะกินอะไร
ครับ
แล้ว
เดี๋ยวกินแล้วนะ
นะคะ
บะหมี่
แอบไปกินด้วยกันในรถเหรอ
อ๋อ
ได้กินด้วยกันในรถกินบะหมี่ที่น้องออมบอกว่าอร่อยที่สุดให้ number one
ใช่ ไปติดตามได้ในรายการเอ้ย
เอ
รายการอุ้ย้เขาไม่ถ่ายอะไรกันหร้อ
ย เอ ย
ไม่บอกหรอก
เป็นเซอร์ไพรส์แหละ
ขับรถ
เอ๊ะเอ๊ะ
อาอาอา
ให้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อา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 
ทาย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อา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 
ให้ทายว่าใครขับ
ใครขับ
ไม่บอก
ไม่บอกเดาเอาเอง
คือคนหนึ่งขับรถใจร้อนอีกคนหนึ่งไม่ได้ขับมาเป็นปีแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้จะเลือกใครดีอ่ะลองเลือกดูละกัน
ให้ทายใครขับแล้วหัวร้อน
ออม เอกฉันท์มาก
เอกฉันท์สุดๆ ใครขับแล้วใจะเย็น อ่ะ
ก็เขาบอกว่า 130 นี่คือแบบว่าเร็วมากใช่ไหมคะ
130นี่
เร็วสุด
ไม่กฎหมายมันอยู่120
ๆแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
น้ำอ่ะน้ำเลอะหายแล้วค่ะหายแล้วค่ะพี่แหม่ม Yes sir
อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้หลายคนรอเรื่อง
Yes sir
ซีรีส์เหรอ
ใช่ Only You the Series
Only You the series
ซีรีส์เหรอ
ไหนใครรอ Only You the Series อยู่บ้าง เอายกมือยกมือ ใช่ไหมคะ เราไม่อยากบีบคั้นไม่อยากกดดัน แต่ขอคนละคำได้ไหมเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ ไหวไหม
ปัง
อันนี้ยิงปืนเหรอ ปั้ง
ใช่
แล้วก็เรื่องนี้ปังค่ะ
ปัง
คำคือได้แค่หนึ่งคำใช่ไหม
อ๋อปังคือไปถึงว่าซีรีส์นี้จะปังหรือว่า
ให้คำเดียว
ปัง
เออ
ทั้งเสียงปืนเลย
<laughs>
คือปังทั้งเสียงปืนแล้วก็ความดัง
ถึงปืนและความปังใช่
คือเราไม่อยากถามเยอะ อยากให้แบบค่อยๆติดตามกันไปอ่ะหนึ่งคำของน้องออมสำหรับ
ครับ
Only You the Series
สวยค่ะ
สวย
หมายถึงภาพหมายถึงภาพสวยใช่ไหมหรือ
เรื่องเนี้ย พี่หลิง
โอ
เลยโอ้ย
้
เป็นละเราเริ่มเป็นละ
เออนิดนึงขอนิดนึง
ก็เธอชงมาขนาดนี้ก็ต้องหน่อยแล้วไหม
ครับ ฮะ
สวยปังนี
ครับ อื่
Only You the Series นะคะ
ม เริ่มถ่ายหรือยังฮะ
บอกกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเนื้อเรื่อง มันสนุกนะ มันแบบฉีกอะนึกออกปะ เป็นอะไรใหม่ๆ ที่ออมไม่เคยทำ
เป็นแบบไอดอลสาวอย่างนี้
อยากจะลองเล่นดู ใช่ค่ะเป็นไอดอลสาวแล้วก็แบบ ได้ข่าวมานะ ได้ข่าวมาแววๆว่าแบบ มันพอเป็นไอดอลมันก็จะมีการแข่งขันใช่ไหม
ครับ
พอมีการแข่งขันมันก็จะมีแบบสตรูอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วคือไอล่าโดนหนักมากน่าสงสารนาง
อ่า
เออ
spoil อีกแล้ว
ร้องไห้น้ำตาไหลถึงหัวเข่า
อยู่แล้ว
<laughs> ตลกนะเป็นคนตลกเหมือนกันอ่ะแล้วของพี่หลิงล่ะ
เออ
ค่ะ
เป็นบอดี้การ์ดสาว
เป็นบอดี้การ์ดสาวที่ปกป้อง น้อง ปกป้อง
ไอด
น้องไอร่
ไอดอล
อล
า
สาว
สาว
ดาราสาวของเราค่ะ
ปัง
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 <laughs> ยิงปืนยิงปืน
ยิงปืน
ครับ
ปัง
ต้องไปเรียนอะไรยังไงเพิ่มเติมยังไงไหม
เออ
ก็มีไปเรียนนยุทธแล้วก็มี
รณยุทธ์แปลว่า
แปลว่า acting เหรอแปลว่าอะไรเป็น fighting เหรอ action แปลว่าอะไรอ่ะ
การต่อสู้
เดินยิงเหรอ
หุยมันต้องเท่มากๆแน่เลยอ่ะลิงลิงคล่องกับ
ใช่
ใช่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 
การแบบถือปืน
ปัง
รณยุทธ์แล้วก็
ปังครับ
แล้วก็ยิงปืน
รอติดตามกันนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้เดี๋ยวให้หลิงออมช่วยขานคิวให้พี่หน่อยค่ะ
ครับ
คิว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 ทางนู้นคิวทางนู้นคิวทางนู้น
ดู
226
พี่ผิดเอง
to 250 226 ถึง 250 ค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมกำลังรับชมบรรยากาศการแจกลายเซ็นปฏิทินดารา 2568 นะคะที่อาคารมาลีนนท์วันนี้เป็นวันที่
ครับผม ไม่
3 แล้วนะคะ
สามแล้วใช
นักแส่ดงของเราในวันนี้มี
9พีพี
9PP
หลิง
หลิงออม
ออม น้องแบมกับเดนิสเหมือนกัน
เดนิสเหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าวอีสานว่าวอีสาน
อันนี้ก็พอว่าวได้
พอสักหน่อย
งั้นให้ว่าวเป็นเลขคิวเลย
ครับ อย่าเลยเนี่ยเลยจับไม่ได้251ถึง275ครับเชิญลุกขึ้นมาแจวไม่ใช่ครับเลยลุกขึ้นมารับปฏิทินนะครับผม
คิวต่อได้บ้างอย่างนี้ไหม นะคะฝากติดตามกันคุณจันทร
คุณ ขออนุญาตนี่อันนี้นี่ขออนุญาต
ฝาก1 ใน 100ด้วยนะคะคืนนี้ EP สุดท้ายแล้ว ใช่
จันทร
สองทุ่มครึ่ง จันทร จันทร จันทรฝากด้วยนะคะจันทรขอฝาก1 ใน 100ด้วยค่ะ
อ่
ฝาก
อะไรนะ
า
เป็นกับ
จันทรด่าชัดแรงๆหน่อยเมื่อคืนด่าฉ่ำเลยนะ เมื่อคืนอะไรนะสับปรับ
สับปรับ อะไรอีกคะ
เห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัว
รักสนุก
นักสนุก
โอ้ยเดี๋ยว คุณเป็นจันทรหรือเปล่าคุณสายฝน
มันยากมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
จันทรด่าได้แบบแรงมาก
อ่า
นี่แรงแล้วเหรอ
อืม
แรงสำหรับจันทรค่ะ
เอ
มีคนบอกว่าอยากให้แรงได้อีกก็คือจันทรกับหลิงหลิงเหมือนกันตรงที่ด่าใครไม่เป็น
อ
จริงค่ะแต่ว่าก็นี่คือที่สุดของจันทรแหละ
อืม
ที่สุดของจันทรแล้วที่สุดของหลิงด้วยไหม
ที่สุดของหลิงด้วยเหมือนกัน
คือณตอนนี้หลิงหลิงก็ยังเข้าใจคำว่าสับปรับ แปลว่า
เฮ้ยตอนนั้นมีคนแปลให้อยู่นะแต่ว่าจำไม่ได้แล้ว สับปรับอ๋อสับปรับแปลว่าแบบไม่นิ่งไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ถามน้องออมสับปรับไปว่า ใช่แปลว่า แปลว่าปลิ้นปล้อนหลอกลวงกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาใช่สับปรับ
นี่อ่ะฝาก
คุณมินเป็นคนอธิบายให้ฟัง
เนี่ย ครับ
ใช่
อ่ะฝากเลยคืนนี้
อ่ะฝาก ใช่ฝากเลยฝากเลยฝากแฟนๆ
ฝากด้วยนะคะ1ใน100ค่ะคืนนี้ สองทุ่มครึ่ง นะคะ EP สุดท้ายฝากเทรนใน X ด้วยนะขอบคุณค่ะ
เทรนทวิตด้วยนะเทรน X
อ่า
เทรนทวิต
ด้วยเนาะ
ครับ
ด้วยใช่
จันทรจะออกมาในรูปแบบไหนในค่ำคืนนี้คะ อ๋อรู้แล้ว
อันนั้นรู้อยู่แล้ว
ออกมาในรูปแบบ อาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้
อุ้ย
อะไรนะอะไรนะ
ต่างประเทศเหรอ
อาจจะเห็นเราอยู่แบบต่างประเทศกับคุณชาร์ต ฟาเก้ค่ะ
ไปต่างประเทศเหรอ
<laughs> ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะคือจะไปต่างประเทศกับคุณชาร์ตแต่ว่าเดี๋ยว ต้องรอดูว่า EP สุดท้ายเป็นยังไงนะคะ ฝากด้วยค่ะ
ดูกันนะคะว่าจันทรจะเป็นยังไง
ฝากด้วย ใช่
จะเป็นคุณนายท่านทูตทหารหรือเปล่า
ใช่
แต่ความสวยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
<laughs> โอ้เรานี่ inner เขาพูดถึงหลิงหลิงนะไม่ได้พูดถึงสายฝน
อ่ะเหรอ
ก็ทำท่าเดียวกับหลิงหลิงไง
อ๋อ โอเค
ขอบคุณหลิงหลิงค่
ขอบคุณ
ครับขอบคุณค
ะ
ค่ะ
รับก็นี่เนาะ
ฝาก1 ใน100ตอนจบด้วยนะคะ
ก็คือรับปฏิทินใส่เลย
ใช่
ใครถ้าใครกำลังกลับก็เปิดสามพัท
ทันดูพอดี1ใน100ตอนจบนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ผมก็ต้องรีบ
เบบีเมื่อยเหรอเมื่อกี้ นนท์ของเราตอนนี้นะคะ
เริ่มมืดแล้ว ตอนนี้
ขณะนี้เป็นเวลามา
6
ถ้าใครหิวนะคะแนะนำไปซื้อไก่ทอดข้างซอยชื่อซอยแสนสุขนะคะไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยมากค่ะ
และเนี่ยคือร้านไก่ทอดที่พี่หลิงบอกอร่อยมาก ไก่ทอดซอยแสนสุขเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อมาแล้วเหรอ
หิวเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
อยากกินเลยอ่ะ
แรงมากซื้อมาแล้ว
อร่อยไหมคะ อร่อยกินร้อนๆอร่อยถ้าหิวก็อย่าลืมเดินไปซื้อได้นะคะ
นอกจาก แนะเอาสิเอาสิ
ค่ะแบรนด์หลิง Always Wonder ฝากด้วยนะคะ
<laughs>
แล้วก็ CEO น้องออม Keep Silent ฝากด้วยค่ะ
อ่า
นี่ได้ข่าวมาแว่วๆว่าเขาจะเปิดพีนี่ไอคลิปไซเลนน่ะ
กี่โมงนะกี่โมงนะคืนนี้ไหมคืนนี้ไหม
ขอปรึกษาทีมงานก่อนนะคะ
ชื่อแบรนด์อะไรนะคะได้ยินไม่ชัดเลย
Keep Silent ค่ะ
Keep Silent
เดี๋ยวต้องปรึกษาทีมงานก่อนว่าจะเปิดพีกี่โมง
รอไหมรอไหม
ทีมงานมีหลายค่อนข้างเป็นทีมที่ใหญ่นะคะก็จะมีออมค่ะแล้วก็กรณพัฒน์ค่ะแล้วก็พี่กรณ์ค่ะแล้ว
กรณพัฒน์แล้วก็ออมกรณพัฒน์
อ่า
ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะก็เป็นทีมใหญ่ๆใช่เป็นบริษัทใหญ่
เป็นบริษัทใหญ่ ต้องปรึกษาหลายฝ่ายเนาะ CEO CFO อะไรต่างๆเนาะ
ใช่ โอ้ตายแล้ว
เคียวถงครีเอทีฟคนเดียวจบ
อ่ะ
สิ้นเรื่อง
อ่ะให้ลิงหลิงเรียก
ให้หลิงหลิงประกาศคิว
หารคิวหารคิวนะคะเบอร์
ประกาศหน่อย ภาษาจีนภาษาจีน
301ถึง325ค่ะ351到325
เออ
โอ้
ถ้าเป็นภาษาใต้ให้พูดว่าอะไรคะพี่พี
<laughs>
301ถึง 325เออ
301
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ลิงลิงกับออมเป็นสองคนที่เซ็นปฏิทินเสร็จแล้ว เอา
<laughs>
เซ็กซี่เซ็กซี่ไหมคะ พี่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 
อ่ะ น้องออมครับ
น้องออมกับหลิงหลิงเซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลิงหลิงครับ รบกวน
นี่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 
ขาน ขานคิวให้พี่หน่อย
376ถึง 444หรอ
ครับ400 400 400 400เป๊ะ400
400ค่ะ
เป็นยังไงบ้างน้องออม
อ่ะภาษา
ชิวๆไหมคะ
ชิลๆมาก คือตอนแรกหนูคิดว่าแบบมันจะร้อน มันจะอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบทุกคนคิดดูสิว่าทุกคนเขามารอเราตั้งแต่กี่โมงกี่โมงอะเขาร้อนกว่าเขาผ่านตอนเที่ยงมา เขาแบบผ่านแดดมา นึกออกปะเราก็แบบดีใจมากที่ทุกคนอุตส่าห์มารอเรา เราก็เลยแบบอยากเต็มที่กับการแบบเซ็นแล้วก็ให้ทุกคนมากที่สุดค่ะ
แสนดี
แสนด
แสนดี
ี
รู้ไหมว่าเขามารอตั้งแต่เมื่อวาน
ได้ยินมา
อืม
ขอบคุณนะ แต่เธออาบน้ำหรือยัง
<laughs>
ตอบตอบ
ตอบดี
เธอไม่อาบน้ำใช่ไหม
ๆอาบที่ไหน
เธออาบที่ไหนเธอ
เออ
เขาอาบน้ำแล้วที่โรงแรมพี่
ก็
fake news
ใช่ไงก็ใช่ไงก็อาบน้ำแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
อ่ะลิงลิงมีอะไรอยากจะพูดกับแฟน
ก็ขอบคุณนะที่มากันไม่ว่าจะมาหาใครก็ดีใจที่ได้เจอค่ะหวังว่า เจอหน้ากันครั้งนี้จะเป็นความสุขให้กับทุกคนนะคะขอบคุณที่มาค่ะ
มีภาษาอื่นไหม
ภาษาจีน
ค่ะ
ภาษาจีนหนอ เออ再见，拜拜。那谢谢你们来上台这里，那希望今天是你们开心的一天，别忘了去吃炸鸡，谢谢。
อ่า 谢谢
ค่ะ谢谢你们
รู้ภาษาอังกฤษไหม
拜拜。
นั่นแหละค่ะก็ thank you so much for coming today, no matter what, who are แบบ here for. I'm so grateful and thank you so much.
เห็นไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะที่มาหากันวันนี้
สุดยอด
วันนี้กลับบ้านไปก็พักผ่อนกันด้วยนะคะ
อืม
บอกตัวเองนะลูก อ๋อหนูพักผ่อนอยู่แล้วแม่
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างอ่ะเราเซ็นัปฏิทินแล้วรู้สึกไงบ้าง
ร ก
เอาจริงๆมันไม่ได้เหนื่อยเลยนะ
เหนื่อยไหม
มันแค่แบบมันแค่หาเหมือนหา pattern กันเซ็นให้แบบสวยและเร็วที่สุดแค่นั้นเองอะไม่มีอะไรเหนื่อยเลย
อ่า หลิงหลิงล่ะ
คนเหนื่อยนี่ คนเหนื่อยอยู่นี่
อ่าคนเหนื่อยคือแฟนๆเขาอุตส่าห์มาหาเราเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ชิลมาก
อ่ะ
แม่ไม่เหนื่อยเลยลูก
ผลงานผลงานผลงานหน่อย
ผลงาน
เออ
เอามี แล้ว
Only You The Series
ผล
ค่ะ
ที่พอจะพูดได้
งาน ใช่ใช่ค่ะ
ความคืบหน้าตอนนี้ไปถึงไหนยังไงแล้วคะ
ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายทำแล้ว
ใช
อ่
กำลังจะถ่าย
่
า
ทำแล้วใช่ค่ะก็ปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้มีการเวิร์กช็อปกันแล้วด้วย
เออเวิร์กช็อปแล้วอะไรอีกอะไรอีก
ใช่ เวิร์กช็อปแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัวถ่ายทำเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบอยู่กับบทไป
ใช่ใช่
อ่านบทกันอยู่
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
รักกันมากขึ้นไหมลูก
รักกันสุดๆไปเล
เออ
ย
เออ ได้ยินก็ชื่นใจเนาะโอเคนะ
แม่ แม่ฉันตลกอ่ะ
เออ เออ ตลกแฟนคลับหลิงออมคือตลกค่ะอ่ะขานคิวหน่อยคิว
แม่อ่ะ
flow มาก
401 ถึง 425 ค่ะ
401 ถึง 425 ค่ะ
ภาษาจีนด้วยฮะ
ขอภาษาจีนด้วยค่ะ
อ๋อ 421，哎，是401到เท่าไหร่นะ
อยากกิน
425
ไก่
425 425ไก่ทอดอร่อยไหม
คิวโฟร์มากไก่ทอดอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวให้หลิงหลิงกับออมไปพักผ่อนเนาะเหนื่อยมาพักหนึ่งแล้ว มีอะไรสุดท้ายฝากถึงแฟนๆที่ชมไลฟ์อยู่ แล้วก็แฟนๆที่อยู่ที่อาคารมาลีนนท์แห่งนี้เลยค่ะ
มีอะไรฝากไหมคะคุณ CEO
คุณ CEO ทั้งคู่
ก็ ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ชมเราทางออนไลน์แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ฝากติดตามตรงนี้หรอ
อันนี้ไลฟ์อันนี้ไลฟ์
หลิงก็คิดว่าตรงนั้นตลอด
ใกล้ไปป่ะฝากติดตาม
หลิงหา หลิงหากล้องมาครึ่งวันแล้ว
เอ อเออ
ยังไม่เจอ
ปังอันนี้กล้องเดียว
อ๋อมันอยู่ตรงนี้เอง ไม่มีไฟด้วยโอเคก็ฝากติดตาม1ใน100แล้วก็ แบรนด์ของเราด้วยนะคะ Always Wonder ค่ะ
และ Keep Silent ค่ะฝากด้วยนะคั
คร บ
เอ
ะ
อ อ่ะ ขอคู่แบบหวีดหวีดหน่อยได้ไหม คู่แบบหวีดหวีด
วีดวีดคืออะไรหรอ
หวีดหวีดหวานหวานเออ เอาสิ น่ารัก น่ารักไหมคะ น่ารัก
น่ารัก
ดวงใจของแม่ขอบคุณลิงลิงกับออมค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาหา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่สองคนขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาค่ะ ขอบคุณทั้งคู่พักผ่อน และต่อไป
ต่อไป ขอเชิญน้อง ขอเชิญน้อง
แบมสลาลี ทุกคนมาถ่ายรูปกันแบบติดนิ้ว
ทำ ใหญ่ๆนะเห็นนะเห็นนะ
พร้อมนะ อุ้ยเปิดไฟไหมจะได้สวยๆ เปิดแฟลชไหม อ่ะ1 2 3เอ วู้ วู้ อ้าวแล้วทำไมไม่ติดพี่ก้าวอ่ะพี่ก้าว ไม่ติดตัวเองไม่ติดตัวเอง ทุกคนย่อให้พี่ก้าวหน่อยอ่ะหนึ่งก้าวไม่ติด1 2 3ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอภาพนิ่งด้วย
สิ ขอเลข ที่ เอา
เดี๋ยวให้พี่ก้าวถ่ายภาพนิ่งนะคะเพราะว่าภาพเคลื่อนไหวไม่ติดหัวพี่ก้าวค่ะ คิวคิวคิวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ครับพี่ก้าวเข้าพี่ก้าวเข้า หายใจได้นะทุกคน วู้ กู้วู้
ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บขอบคุณครั บ
ขอบคุณค่ะ
ใช
ขอบคุณทุก่คนนะคะ
ทุกคนต้องยังอยู่ต่ออยู่ต่ออยู่กันก่อนเมื่อกี้เราถ่ายรูปเฉยๆขอเลขคิว451ถึง475ครับขอเรียนโชว์พี่อเล็ก
พี่โบกับพี่เล็ก
ขอพี่โบพี่อเล็ก ขอพี่โบพี่อเล็กหน่อยฮะ